อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดบอกเลยนะคะว่าวันนี้แนะนำเลย ร้านนี้ชื่อว่า Kynd Kulture อยู่ในโครงการ EKM 6 ถนนเอกมัยซอยเอกมัย 6 นะคะ ตอนนี้หรีดอยู่กับหุ้นส่วนร้าน คุณเปรมมิกาศรีชวลาแพมจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณหลี
แพมคะช่วยบอกเราหน่อยสิว่า อะไรคือ Kynd Kulture ค่ะ
Kynd Kulture นะคะก็คือเป็นอาหาร plant based whole food นะคะ
ค่ะ
เราเน้นสุขภาพ เราเน้นความอร่อย และเราเน้นการ
ค่ะ
complete ในมื้อแต่ละมื้ออาหารค่ะ
เมนูแรกที่แนะนำจ้ะ
เมนู signature ของร้านเลยค่ะ ชื่อเมนูว่า
จ้ะ
Culture Bowl ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีไฟเบอร์ มีโปรตีนครบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มี ferment food ที่ว่าดีสำหรับระบบลำไส้นะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นคีนวา แล้วก็เทมเป้จะมีเป็นมิโซะ buckwheat โซบะค่ะ
เมนูที่สองจ้ะ
Burmese Tea Leaf Salad ค่ะเป็นสลัดใบชาพม่านะคะ
ค่ะ
ที่เราเพิ่ม
ค่ะ
kale เข้าไปนะคะ
น้ำสลัดเป็นไงจ๊ะ
เพิ่มความ spice เข้าไปด้วยนิดนึงนะคะ มี chilli เข้าไปนิดนึงด้วยค่ะ
ค่ะ
มี
ค่ะ
ทับทิม มีผลไม้อบแห้งค่ะ
เมนูที่สาม Kynd Kulture จ๊ะ
Mushroom soup เนี่ยค่ะ ของเราเนี่ยทานเราจะไม่รู้สึกเลยค่ะ ว่าเป็น mushroom ที่มาจาก plant based นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากมันจะมีทั้งความ creamy ความหอม
ทางผู้บริหารที่นี่ไม่ต้องการให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังทาน plant-based อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วมาชิมเมนูต่อนะคะคนที่ชอบรสจัด
คือ Crazy Spicy ค่ะ
ค่ะ
มีความไทยผสมนะคะ เราเน้นอาหารที่มีรสค่อนข้างจัดนะคะ
ค่ะ
มี kale ผสมด้วยค่ะ ที่เด็ดของเขาเลยคือ เขามีเป็นชีสที่ทำมาจาก plant based นะคะ การหมักของชีสตัวนี้จะทำให้ดีต่อสุขภาพ ตัดเผ็ดนิดนึง เส้นสปาเกตตี้เป็นโฮลวีตนะคะ
โอ้เมนูสุดท้าย
ตัวนี้จะเป็นกิมจิ quesadilla การผสมผสานระหว่างชีสกับกิมจิ
ค่ะ
เราคิดค้นทำชีสขึ้นมาเองนะคะ ตัวนี้จะไม่มีน้ำมันด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นเมนูที่ทานง่าย เป็นเมนูทานเล่นค่ะ ทานได้เรื่อยๆ ทานกับอาหารอย่างอื่นได้เลยค่ะ
ค่ะไปเครื่องดื่มหน่อยค่ะ
Coco Presso Black นะคะ เป็นเอสเปรสโซ่ผสมกับน้ำช่อดอกมะพร้าว
ไปอีกหนึ่งเครื่องดื่มเป็นสมูทตี้เมเล่เมเล่
เป็น signature ของร้านนะคะ ผสม passion fruit มีเทมเป้ผสมเข้าไปด้วย
วันนี้คุณรู้แล้วว่า Kynd Kulture ร้านอาหารที่อยู่ในดวงใจของคุณดูแลสุขภาพคุณรีดการันตีเลยนะคะอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ Kynd Kulture ตั้งอยู่ที่ถนนเอกมัย ซอยเอกมัย 6 ภายในโครงการ EKM 6 โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า Kynd Kulture เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน ก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10%เมื่อรับประทานอาหารที่ร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ต้องขอบคุณ AIS มาก ๆ นะคะ ที่ช่วยกันแนะนำให้ทุกคนรู้จักร้าน Kynd Kulture ของเราค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 นาทีดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ